สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่วังหลังกันนะครับใครหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อวังหลังแล้วก็นึกไม่ออกว่าวังหลังมีอะไรขายและเป็นยังไงถือได้ว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตของเหล่าวัยรุ่นเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีทั้งร้านเสื้อผ้ามือหนึ่งและเสื้อผ้ามือสองนอกจากนั้นยังมีร้านอาหารต่างๆชื่อดังเจ้าเก่าหลายๆร้านที่มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็ยังมีคาเฟ่สุดชิลริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้เราได้ไปนั่งผ่อนคลายถ่ายรูปชิคๆแถมยังมีวัดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทุกอย่างครบจบในที่เดียวจริงๆบรรยากาศจะเป็นยังไงและมีร้านอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากการเดินทางกันก่อนเลยนะครับก็มีสองวิธีวิธีแรกก็คือนั่งเรือด่วนมาที่ท่าวังหลังเลยอันนี้ก็จะถึงเลยแต่ว่าใช้เวลาในการนั่งเรือนานหน่อย ส่วนวิธีที่สองก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที ให้มาลงที่สถานีอิสรภาพแต่ว่าต้องนั่งรถแท็กซี่ต่ออีกประมาณสี่สิบบาทนะครับเริ่มเดินจากตรงที่บริเวณท่าวังหลังกันก่อนเลยแถวๆนี้ก็จะมีร้านอาหารริมน้ำข้างๆท่าเรืออยู่บ้างและเมื่อเดินเข้าไปอีกนิดนึงก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าต่างๆมีร้านขายของด้วยส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งกับร้านอาหาร และเมื่อเดินเข้าไปตามทางในซอยเรื่อยๆก็จะเริ่มเห็นร้านค้าต่างๆมากขึ้นมีทั้งร้านเสื้อผ้าและร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยมีเยอะมากๆเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินร้านไหนดีเราก็เดินไปกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยจะได้ลองชิมหลายๆร้าน และที่เวิ้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับใครที่มาเดินเล่นวังหลังก็จะต้องแวะมาชมก็จะเป็นเวิ้งขายของมือสองที่ราคาถูกมากๆมีตั้งแต่เสื้อผ้ากางเกงรองเท้ากระเป๋าใครที่ชื่นชอบเสื้อผ้ามือสองขอบอกเลยว่าต้องแวะมาดูนะครับห้ามพลาดเลยตรงนี้ก็จะอยู่ช่วงกลางๆของซอยนะครับหาไม่ยากเดินผ่านแล้วเห็นแน่นอน ออกมาเดินเล่นตรงบริเวณรอบนอกกันบ้างนะครับที่ถนนติดกับโรงพยาบาลศิริราชก็จะมีร้านขนมร้านอาหารตามข้างทางเปิดขายเต็มไปหมดเลยมีของน่ากินเยอะแยะเลยนะครับใครที่เป็นสายหาของกินเนี่ยรับรองว่าต้องชอบแน่ให้ลองแวะมาที่เส้นนี้ดูเลยครับ ที่บริเวณรอบๆวังหลังก็จะมีร้านอาหารและคาเฟ่บรรยากาศดีริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เราได้นั่งพักผ่อนชิลๆดูวิวแม่น้ำ อย่างเช่นร้านอาหารร้านนี้ The Theater ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีบรรยากาศดีติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา และที่ร้านนี้ก็มีทั้งโซน indoor นั่งในห้องแอร์และ outdoor ที่นั่งติดริมแม่น้ำเลย ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ลองแวะมาทานอาหารที่นี่กันได้ ไปดูบรรยากาศของโซน outdoor กันดีกว่าครับว่าจะชิลแค่ไหน ที่ได้เห็นวิวแม่น้ำแบบพาโนรามา ร้านต่อมาก็จะเป็น N ten cafe ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับ ที่ใครหลายคนต่างพากันมานั่งชิลจิบกาแฟดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ลองไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยดีกว่าครับ เดินต่อไปอีกไม่ไกลก็จะถึงวัดระฆัง สำหรับสายบุญน่าจะชอบที่นี่นะครับ สามารถไหว้พระปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญกันได้ที่นี่เลย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปพาเที่ยววังหลังของเรา ส่วน อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการติดตามข่าวสารอื่นๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยว และ ไอ จี เต้ underscore ธนิต